เหมือนกับฟันจริงๆเลยนะคะถ้าพูดถึงก็ยังยังชอบกว่าที่จะใส่เป็นฟันปลอมนะคะไม่เจ็บเลยนะคะสำหรับป้า <laughs> ไม่รู้เป็นคนทนหรือเปล่า <laughs> ชื่อกาญจนละไมภาสิทธิปัชญาค่ะ รักษา ทำรากฟันเทียมกับคุณหมอนะคะคุณหมอพนมกรค่ะเป็นคนไข้มาสักประมาณสามปีได้แล้วค่ะ search ในมือถือนะ บอกตามตรง <laughs> แล้วก็อ่านประวัติว่ามีหมออะไรบ้างอะไรบ้างก็เลย เห็นอยู่ใกล้บ้านมีสาขาใกล้บ้านเพราะบ้านอยู่ตรงจตุจักรใช่ไหมคะก็เลยเลือกมาสาขาลาดพร้าวเพราะมันสะดวกดีแต่มาถึงก็ประทับใจนะ <laughs> เพราะมันมีหลายหลายแผนกอะพูดถึงมันไม่เหมือนคลินิกทั่วไปใช่ไหมคะที่มีหมอแค่คนเดียวแต่นี่หมอมีเฉพาะทางหลายหลายท่านค่ะเพราะไปเช็คกับที่อื่นแล้วราคาก็สูสีค่ะกับโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ราคาสำหรับรากฟันเทียมที่ทำนี้เท่าๆกันค่ะก็เลยเลือกมาทำที่นี่เพราะมันรวดเร็วกว่าคุยกับคุณหมอก่อนที่จะใส่นะคะคุณหมอก็แนะนำดีก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาคงเหมือนฟันแท้เลยล่ะแล้วก็คุณหมอพนมกรเขาก็นัดมา check up เรื่อยๆก็ทุกหกเดือนนะคะก็ทำมาสองซี่แล้วนะคะ เหมือนกับฟันจริงๆเลยนะคะถ้าพูดถึงก็ยังยังชอบกว่าที่จะใส่เป็นฟันปลอมนะคะอืมก็โอเคก็ไม่กลัวการทำฟัน <laughs> เพราะว่าเป็นคน check up ฟันทุกหกเดือนอยู่แล้วค่ะอืมไม่เจ็บนะคะแต่สำหรับคนอื่นไม่ทราบนะคะแต่สำหรับตัวเองนี่ไม่เจ็บเลยค่ะ ตรงนี้สะดวกค่ะเพราะว่ามารถไฟฟ้าใกล้ๆบ้านด้วยก็ลองดูมาลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนนะคะเพราะว่าป้าเองก็ปรึกษามาหลายที่แต่ว่ามาประทับใจอยู่ที่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเคยไปโรงพยาบาลของรัฐบาลด้วยนะคะ แต่ว่ามันต้องรอคิวนานแล้วก็ราคามันก็พอๆกันก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ก็แนะนำให้พี่สาวมาทำที่นี่เหมือนกันนะคะพี่สาวอยู่ไกลถึงสาทรนะคะยังมาทำที่นี่ <laughs> ลองมาปรึกษาที่นี่ดูนะคะเพราะว่า บริการก็ดีแล้วก็เขาจะบอกค่าใช้จ่ายอะไรเราก่อนว่าถ้าจะทำอะไรก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำถูกไหมคะ ก็ประทับใจนะเพราะว่าเขาดูแลป้าดีมากเลยก็ติดตามผลมาตลอดค่ะรู้สึกเจอหลายหมอเหมือนกันนะเพราะหมอครอบฟันก็อีกคนนึงใช่ไหมคะที่นี่รู้สึกหมอเก่งๆเยอะค่ะหมอหนุ่มหนุ่มสาวเก่งๆหลายคน ทั้งเคาน์เตอร์ทั้งผู้ช่วยก็ทำงานดีกันทุกคนนะคะเพราะยิ้มแย้มแจ่มใส บริการดีทุกคนเลยค่ะ